สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living Something วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงบ้าน กับเรื่อง Do and Don't เก้า สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการวางแผนปรับปรุงบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในแต่ละหัวข้อมีอะไรกันบ้าง ข้อแรกนะครับต้องตั้งโจทย์ให้ชัดเจนว่าเราจะปรับปรุงบ้านครั้งนี้เพื่ออะไร เพื่อการพาณิชย์นะครับเพื่อการเปิดร้านอาหารขายของ หรือว่าเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่อยู่อาศัยของสมาชิกภายในบ้านของเรานะครับ ก็ต้องตั้งโจทย์ให้ชัดเจน รวมถึงบางครั้งเราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของด้านล่าง เป็นการค้าขายด้านบนเป็นที่อยู่อาศัย อันนี้นะครับมันก็มีผลหมดในส่วนของเรื่องของระยะเวลาในการก่อสร้างวัสดุที่ใช้ รวมถึงเทคนิคหรือขั้นตอนในการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีผลเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะครับ เรื่องของหุ้นส่วน พวกนี้เนี่ยก็จะต้องตั้งโจทย์ให้ชัดเจนว่าทำเพื่ออะไรมีใครเกี่ยวข้องบ้าง ก็จะทำให้งานในการก่อสร้างของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ไม่เกินกำหนดระยะเวลา แล้วก็ไม่เกินเรื่องของงบประมาณที่เราตั้งไว้นั่นเอง ข้อต่อมานะครับ อย่าทำเองทุกอย่างพยายามใช้มืออาชีพในการที่ทำการปรับปรุงบ้าน ถึงแม้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเออมันแพงไปหน่อยเนาะเราซื้อของมาเองทำการปรับปรุงนิดๆหน่อยๆก็น่าจะทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการปรับปรุงบ้านนะครับมันมีสิ่งที่อันซีนหรือว่าที่เรามองไม่เห็นเยอะเลย บางครั้งเนี่ยทุบผนังไปเนี่ยด้านหลังผนังที่เห็นว่าเรียบสวยงามเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด เรื่องของสายไฟต่างๆ อาจจะยุ่งเหยิงนะครับ อาจจะใช้การไม่ได้ เรื่องของระบบท่อน้ำต่างๆ ที่เราคิดว่าง่ายนะครับ จริงๆแล้วพอขุดเจาะลงไป อาจจะเจอสิ่งที่เราไม่คาดฝันมากมายนะครับ การที่เราใช้ผู้เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือในการทำงานเนี่ยเขาผ่านประสบการณ์พวกนี้ผ่านปัญหามาเยอะ เขาสามารถแนะนำแนวทางที่ถูกต้องที่สุดดีที่สุดประหยัดสุดให้กับเราได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าลงทุนใช้ผู้เชี่ยวชาญ ใช้คนที่เป็นมืออาชีพ คุ้มค่ากว่าที่จะมานั่งทำเอง แล้วก็มานั่งแก้แล้วแก้อีกนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆนะครับ อันนี้ถ้าในกรณีที่มีการทุบหรือในส่วนของผนังพื้นเสาคานนะครับ ไม่ควรตัดสินใจเอง ควรจะใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ควรจะใช้วิศวกรในการที่จะเข้ามาช่วยตัดสินใจ เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโครงสร้างจะมีผลต่อการรับน้ำหนักของโครงสร้าง มีผลต่อความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับโครงสร้างเนี่ยที่เราทำเพิ่มเติมเนี่ยควรจะใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาดำเนินการ อันนี้จะถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยกว่า วางแผนให้รัดกุมนะครับ เนื่องจากว่าการปรับปรุงเรื่องของโครงสร้างต่างๆ ภายในบ้านของเราเนี่ยเรามักจะเจอในส่วนของสิ่งที่เราไม่คาดคิดอ่ะบางทีการปรับปรุงส่วนหนึ่งไปขุดก็อาจจะไปเจอในส่วนของสิ่งที่ซ่อนไว้นะครับทำให้เราจะต้องเสียงบประมาณเพิ่มเติม เสียระยะเวลาเพิ่มเติม เรื่องของการทำงานที่มีความยากง่าย พวกนี้จะต้องคิดให้เยอะมากยิ่งขึ้น แล้วก็วางแผนให้ดี การสำรวจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปสำรวจพื้นที่หน้างาน แล้วประเมิน ความ เสียหายสูงสุด หรือว่าประเมินวิธีการทำงานไอ้ที่แบบที่รัดกุมที่สุดเนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์ต่อการทำงานโดยภาพรวมของโครงการของเรามากที่สุดนะครับ ข้อต่อมานะครับคือศึกษาเรื่องกฎหมายให้ดีนะครับว่าการที่เราทำการปรับปรุงอาคารเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะไรที่ขัดต่อกฎหมาย อะไรที่ต้องขออนุญาต อะไรที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็มีความละเอียดอ่อนนะครับ ก็จะต้องศึกษากฎหมายในการที่จะปรับปรุง ต่อเติมในส่วนของโครงสร้างต่างๆ ให้ถูกต้อง เพื่อที่จะได้ไม่มีผลต่อเรื่องของการระงับใบอนุญาต ระงับการก่อสร้างต่างๆ ที่จะทำให้เกิดผลเสียในระยะยาว หรือว่าผลเสียต่อการดำเนินธุรกิจของเรานั่นเองนะครับ ก็ศึกษาไว้สักนิดหนึ่งทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ตัวต่อมานะครับก็คือเรื่องของอย่าละเลยเรื่องงานระบบ อันนี้สำคัญเลยนะครับ งานระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบน้ำระบบในส่วนของปลวกต่างๆเนี่ยเราต้องดูว่าของเดิมเนี่ยมีอายุการใช้งานมากน้อยแค่ไหนแล้ว อย่างเช่นในส่วนของสายไฟฟ้าเงี้ยถ้า ใช้มานานแล้ว สัก สิบห้า ปีก็ต้องดูสภาพเลยว่าสภาพเดิมไปไหวไหมไปต่อได้ไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ยทำการเปลี่ยนทั้งชุดเสียสตังค์เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแพงกว่าหน่อยนะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากกว่าในการปรับปรุงอาคารครั้งนี้นะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือเรียนรู้เรื่องข้อจำกัดต่างๆ เนื่องจากว่าพื้นที่ในการปรับปรุงต่างๆเนี่ยถ้าเป็นบ้านนะครับในกรณีที่เป็นหมู่บ้าน หรือว่าในกรณีที่เป็นคอนโด เราจะมีนิติคอนโด เรื่องระยะเวลาในการที่จะนำช่างเข้าไปทำการก่อสร้าง เรื่องการขนย้ายสิ่งของการใช้ลิฟต์ขนของต่างๆเนี่ย มันมีข้อจำกัดแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ การที่บ้านไม่ใช่บ้านโครงการเนี่ยเราสามารถดำเนินการเองได้ อันนี้ง่าย แต่ถ้าเป็นบ้านโครงการเขาจะมีวันหยุด วันที่สามารถทำการได้ วันที่ไม่สามารถทำการได้ จะต้องเผื่อระยะเวลาต่างๆไว้ล่วงหน้า ไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ไปคุยไปสอบถามรายละเอียดต่างๆ ก่อนที่จะทำการวางแผนปรับปรุงบ้าน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ข้อต่อมานะครับให้เราเผื่องบประมาณไว้ เนื่องจากงานก่อสร้างเนี่ยเหมือนที่บอกว่าการปรับปรุงบ้านนะครับ มันมีสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่หมด การที่เริ่มทำการก่อสร้างหรือปรับปรุงไปแล้ว การทุบ การรื้อกระเบื้องเดิมบางทีเราไปเจอสิ่งที่เราต้องทำการปรับปรุงเพิ่มเติมหน้างาน อันนี้แนะนำว่าให้เราเผื่อในส่วนของงบประมาณไว้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวงบประมาณที่เราเตรียมไว้นะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก็ปลอดภัยกว่านะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ อย่าเปลี่ยนใจบ่อย เนื่องจากว่าบางท่านนะครับ เอาแค่ง่ายนะ เป็นการก่อสร้างห้องครัว ต่อเติมห้องครัวธรรมดา เรื่องลายกระเบื้อง แค่เราเปลี่ยนลายกระเบื้องนะครับ แค่นี้ก็เสียระยะเวลาละ เสียเรื่องของเวลาในการทำงาน เสียค่าใช้จ่ายเรื่องของกระเบื้องนะครับ แล้วการขุดหรือว่าการรื้อในส่วนของกระเบื้องแต่ละครั้งเนี่ย มันยุ่งยาก มันลำบากนะครับ มันส่งผลเสีย บางทีตัวช่างเองเขามีคิวที่รออยู่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหมดโอกาสในการที่จะทำงานได้เสร็จตามเป้าหมายหรือตามระยะเวลาที่กำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ทุกอย่างเนี่ยจบในกระดาษเคลียร์กันให้ดีนะครับ ถ้ามีภาพ สาม ดี สามารถที่จะทำให้ทั้งผู้รับเหมาเองหรือว่าตัวเราเองเนี่ยเห็นภาพได้อย่างชัดเจนหรือสมาชิกภายในบ้านเห็นภาพก่อนที่จะทำการก่อสร้างจริงได้อย่างชัดเจนเนี่ยยอมเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับแต่เสียเวลาแบบครั้งเดียวอันนี้จะช่วยให้การก่อสร้างของเราราบรื่นแล้วก็เสร็จตรงตามกำหนดแล้วก็งบไม่บานปลายนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เก้า ข้อนะครับที่เราควรทำแล้วก็ไม่ควรทำนะครับในการที่จะทำการปรับปรุงบ้านให้ประสบความสำเร็จให้อยู่ในงบเพื่อให้บ้านของเรานั้นเป็นที่อยู่อาศัยที่เรามีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมในการที่จะปรับปรุงบ้านเพิ่มเติมได้นะครับหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายต่างๆเรื่องของวัสดุต่างๆในการที่จะนำเข้ามาใช้ในการปรับปรุงบ้านของเราในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living Something ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ